เคยมีคำกล่าวว่าอ่านสามก๊กครบสามจบคบไม่ได้ แต่เรากลับคิดว่าหากได้อ่านสามก๊กเพียงแค่จบเดียวจะยิ่งเป็นคนน่าคบและสามารถอยู่รอดในสังคมแบบไม่ให้ใครมาเอาเปรียบได้อย่างแน่นอน วันนี้เลยอยากแนะนำสามก๊กฉบับแปลใหม่ โดยวันวัยพัฒโนไทย มีจำนวนสองเล่มในรูปแบบ box set ค่ะ สามก๊กเป็นสุดยอดวรรณกรรมร่วมสมัย ซึ่งถูกถ่ายทอดมายาวนานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี และสามก๊กฉบับนี้ได้แปลจากต้นฉบับภาษาจีนดั้งเดิมของหล่อกว้านจง ชนิดคำต่อคำ ทำให้มีเนื้อหาสาระครบถ้วน อ่านเข้าใจง่ายมากๆ นอกจากนี้นะคะยังมีแผนที่และตัวละครในเรื่องประกอบการอ่าน ยิ่งทำให้เราเข้าใจเรื่องราวมากขึ้นไปอีกค่ะ จึงเหมาะสำหรับทุกท่านที่ชื่นชอบวรรณกรรมเรื่องนี้ หรือท่านใดที่อยากเริ่มอ่านสามก๊กเป็นครั้งแรก ขอแนะนำสามก๊กฉบับแปลโดยวันวัยพัฒโนไทยเล่มนี้ค่ะ และนี่จึงเป็นหนังสืออีกเล่มที่อยากแนะนำให้อ่านค่ะ